บ่าวโทนออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ หลังจาก ไม่ได้โพสต์มาประมาณสี่วันนะครับวันนี้บ่าวโทนออกมาเคลื่อนไหว เรื่อง กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแล้วออกมาชี้แจงประเด็น ต่างๆก็ สรุปได้ ประมาณ สามสี่ ประเด็นเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะครับ บ่าวโทนออกมา ทำคลิปนะครับสองหรือสามคลิปแล้ววันนี้นะฮะถ้าใครยังไม่ได้ดูลุงก็จะเล่าให้ฟังว่า คลิปแรกก็มาเปิดประเด็นกรณีที่เป็นข่าวว่าทีมงานหลังบ้านเนี่ย ได้มีประเด็นปัญหากับ ครอบครัว กับน้องอิงเนาะครอบครอบครัวน้องอิงไม่ใช่ตัวน้องนะครับก็ทำให้ทีมงานหลังบ้านทั้งหมดนะครับ ย้ายกลับไปอยู่บ้านทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นบ่าวโทนคนเดียวที่ยังรับปากว่าจะทำให้ถึงงานสิ้นสิ้นงานกฐินนี้บ่าวโทนก็จะออกไปด้วยนะครับออกไปทำ สายมูของน้องอันนี้คือชี้แจงชัดเจนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วบ่าวโทนยังชี้แจงว่าดราม่าที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน เพราะว่า คนบางคนนึกเอาคิดเอานะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับเพราะว่าบ่าวโทนบอกว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัว ไม่สามารถบอกได้ ของแต่ละคนนะ แล้วอยู่ๆทำไมแต่ละคนออกไปก็ บ่าวโทนก็ไม่ได้ตอบนะครับว่าทำไมอยู่ๆถึงมีประเด็นดราม่าก็ไม่ได้ตอบประเด็นนี้เพียงแต่ว่า พูดว่าทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยของมันถึงเวลาไปก็ต้องไปอะไรประมาณนี้ครับเป็นบุญวาสนา เป็นบุญต่อกันหมดบุญที่จะได้อยู่ด้วยกัน สะสมบุญมาได้อยู่ด้วยกันได้แค่นี้หรือหมดเวร เวรกรรมที่มีต่อกันแค่นี้ก็ จะได้ออกจากกันไปอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือคลิปแรกที่ที่บ่าวโทนพูดนะ ที่มาชี้แจง แล้วก็ขอร้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์หรือพูดเรื่องนี้ขอให้หยุดพูด แล้วก็ไปดูอย่างอื่นดีกว่า ประมาณนี้นะที่เล่าหลายๆคลิปก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากลุงก็ เล่าข้อเท็จจริงให้ฟังเนาะ แล้วก็จะบอกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่าเรา move on ไปหาความสุขกับลูกสาวด้วยว่าไปดูลูกสาวจะร้องเพลงอะไรบอสโจก็มาโพสต์แล้วว่า มาเด้อเข้ากลุ่มปิดนะลูกสาวจะร้องเพลงใหม่แล้ว <laughs> ในกลุ่มปิดนะครับมันก็โอเคอยู่โอเคนะไปดูลูกสาวดีกว่ามีความสุขใครจะอยู่ใครจะไปเรื่องเขาให้น้องหญิงอยู่คนเดียว พอแล้วจริงป่ะ ลูกสาวอยู่คนเดียวใครจะไปไหนมาไหนยังไงโอ้ยเดี๋ยวเขาหาคนได้เองในบ้านไม่ได้เดือดร้อนเออถ้าลูกสาวไม่อยู่ลูกสาวไปโน่นไปนี่ดิเราอะเดือดร้อนแน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ว่าสิ่งที่พ่อ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอมเมนต์ก็คือรักปกป้องลูกสาวไม่อยากให้ใครมาใกล้ไม่ไม่อยากให้ใครทำไม่ดีกับลูก เข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนนะลุงก็เป็นห่วงนะครับเข้าใจ ก็หลายๆช่องทั้ง พ่อโจเองก็โพสต์ว่าสู้ๆเด้อเราจะสู้เป็นนำกันเด้ออะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้ไม่น้อย ส่วนพ่อกันชัยก็ จะยืนเคียงข้างลูกสาวตลอดไป นะ หลายคนก็เช่นกันนะครับส่วนไอ้ประเด็นอันนี้มันเรื่องธรรมดาธรรมดาที่จะต้องมี แม่หน่อยก็โพสต์ โพสต์ถึงว่าคิดถึงลูกสาวเด็กหญิงรัตนาพรนะเดี๋ยวโพสต์ให้ดูส่วนเด็กหญิงรัตนาพรก็โพสต์คิดฮอดแม่ <laughs> อันนี้ดูแล้วมีความสุขดีอะ ปกติลูกกับแม่จะอยู่ด้วยกันทุกวันนะตอนนี้คนทำหน้าที่แม่แทนก็คือพ่อเอกนะครับ คนที่หนักใจ ที่สุดในในครั้งนี้นะ คงจะเป็นพ่อเอกนะครับเพราะเป็นคนกลางนะ ทีมงานหลังบ้านที่อยู่ที่ไปนี่ก็เป็นญาติของพ่อเอกนะ ทั้งหมด นะญาติสายตรงพ่อเอก ก็ช่วงแก้ปัญหาเบื้องต้นครั้งนี้แม่หน่อยก็เอาญาติสายตรงของแม่หน่อยก็คือญาติของ แม่หน่อยคือป้าป้าอาอาน้องหญิงนะครับเข้ามาอยู่ซึ่งเป็นสายเลือด ของน้องหญิงโดยตรงก็ดีครับดี แต่จะอยู่ได้นานไม่นานก็อีกเรื่องหนึ่งนะเราไม่รู้เรารู้แต่ว่าอ่ะใครก็ได้ขอให้ลูกสาวอยู่ให้ลูกสาวมีความสุขส่งกำลังใจลูกสาวสู้ๆเย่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  <laughs> ดีกว่าดีกว่านะฟังเพลงลูกสาวใหม่ดีกว่า นะสาวซ้ำน้อยคอยฮักโอ้โหจะมันขนาดไหนเนี่ยกลุ่มปิดบอสโจเริ่มบอกแล้วเริ่มวันที่สิบสองวันนี้เนาะ วันก็อยากฟังเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทมั้งลองเข้าไปดูกันนะครับสร้างความสุขให้กับชีวิต อะไรผ่านได้ก็ผ่านไปไม่ต้องคอมเมนต์นะ ไม่ต้องคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ได้คือให้กำลังใจไม่หน่อยให้กำลังใจลูกสาวนะสนับสนุน อองค์กร แค่นั้นแหละ อย่างอื่นก็อย่าไปใส่ใจพ่อเอกก็ไปต่อพ่อเอกคอมเขาเรียกโพสต์อันเดียวในเอกหนองคู คุณคิดอะไรอยู่ แค่นั้นแหละ โพสต์แค่นั้นแล้วก็ไม่ได้โพสต์อะไรอีกเลยก็ไม่เป็นไร มันเป็นเหตุปัจจัยนะ เอ่อ ตอนไม่ดังก็อีกเรื่องนึงดังก็อีกเรื่องนึง นี่นะเป็นทุกคนเจอดังขนาดไหนเจอดูกระแสข่าววันนี้ที่เนี่ยโอ้โห เป็นไงล่ะแชร์ลูกโซ่เอ่ยขายทองออนไลน์กระแสข่าวเป็นไงโอ้โหดังทั้งนั้นคนดังเจอทั้งนั้นเลยถ้าดังแล้วไม่ดีก็เจออย่างนั้นแหละ นะกระแสข่าวกระแสข่าวเราดีไม่ดีเราไม่รู้จริงนะเราประชาชนเราฟังไปโอ้ดีมั่งไม่ดีมั่งช่างมัน อยู่กับลูกสาวดูฟังเพลงลูกสาวดีกว่าฟังลูกสาวร้องดีกว่าฟังลูกสาวออดอ้อนเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วมันชื่นใจ <laughs> ใครคือชื่นใจเหมือนลุงคอมเมนต์มาหน่อยพ่อจ๋าแม่จ๋ามันชื่นใจขอให้พ่อแม่มีความสุขนะ นะลาขอบคุณขอบโอ้โหเนี่ยมันมันฟังแล้วมันชื่นใจกว่ามีกำลังใจกว่าเนาะ ส่วนไอ้เรื่องอื่นก็ปล่อยผ่านไปเดินหน้าต่อไปสนับสนุนลูกสาวต่อไป ลุงก็เดี๋ยว YouTube ออก ยี่สิบกว่าๆก็ มาไล่ลูกสาวเนาะ วันไม่รู้ว่าจะตรงกับวันไหนก็ไม่รู้ว่านะ ส่งมาลัยให้ลูกสาวไม่หน่อยก็คงจะไม่ได้ทำอะไรช่วงนี้นะครับก็มีทีมงาน พอฮักไม่ฮักอื่นๆนี่คอยช่วยเหลือคอยทำอะไรให้ลูกสาวอยู่ ไม่ต้องกลัว ฐาน เอฟ ซี พลัง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักลูกมันมีเยอะมากเยอะมากพร้อมที่จะไป ช่วยเหลือสนับสนุนในการทำโน่นทำนี่ ไม่ต้องบอกว่าให้ไปหรอกไปกันเองนะพลังเหล่านี้ไปกันเองเต็มใจช่วยเต็มใจไปเต็มใจทำให้ลูกสาวด้วยซ้ำไปดูสิหลังเวทีอะเวลา ทำอะไรอะโอ้โหเพียบคนเพียบเลย เวลามีงานอะไรนะ เต็มมากคนพร้อมที่จะไป support ลูกสาวคอยดูแลลูกสาว นี่แหละครับคนมีบุญบารมีคนที่ ทำคุณงามความดีแล้วก็คนที่คอยช่วยเหลือคนอื่น สิ่งต่างๆก็จะตามมาช่วยเหลือเรา ทำให้เรา ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ พ่อโจก็เป็น back อยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกมีพ่อโจคนเดียวเอาอยู่แล้ว <laughs> มีพ่อโจคนเดียวเอาอยู่นะ ไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่องใหญ่เรื่องเล็กๆนะแค่หยิกเล็บเจ็บเนื้อมันอยู่ใกล้กันแค่นั้นแหละลิ้นกับฟันกระทบกันเดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมามันไม่ได้อะไรมากมายไม่ได้คนอื่นคนไกลนะเดี๋ยวกลับมาสิ่งต่างๆก็ดีขึ้นไปด้วย เราก็ไป move on ไปอย่างอื่นแล้วกันนะ ลุงก็มีเรื่องจะเล่าประมาณนี้จาก รวมคลิปคลิปของ บ่าวโทนที่มาพูด สามสี่ คลิปนะลุงก็สรุปได้ประมาณนี้เนาะเรา move on ไปอย่างอื่นซะ นะมาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญบอกเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> สองมือไม่